สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย วัดตำหรุจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์พิธีสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุสรงน้ำพระพุทธรูปหลวงพ่อประกายก่อพระเจดีย์ทรายและพิธีสรงน้ำพระภิกษุสามเณรประจำปี 2567 พระครูสุธรรมวิธานอาจารย์สามเจ้าอาวาสวัดตำหรุร่วมกับคณะสงฆ์คณะกรรมการไวยาวัจกรวัดตำหรุจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์พิธีสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปหลวงพ่อประกายจำลองและสรงน้ำพระภิกษุสามเณรประจำปี 2567 ณ ลานอเนกประสงค์วัดตำหรุตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยมีนายณรงค์บุญช่วยที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบางปูนำคณะกรรมการอุบาสกอุบาสิกาศิษยานุศิษย์พระครูสุธรรมวิธานตลอดจนพ่อค้าประชาชนชาวตำบลบางปูใหม่และกลุ่มผู้ใช้แรงงานที่มาอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลบางปูใหม่ร่วมพิธีสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ของวัดตำหรุได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 เมษายน 256 รวม 5 วัน โดยพิธีสรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธรูปหลวงพ่อประกายจำลองและสรงน้ำพระภิกษุสามเณรประจำปี 2567 ได้รับการสนับสนุนรถน้ำจากเทศบาลตำบลบางปูในกิจกรรมเพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ของวัดตำหรุในครั้งนี้ด้วย
5 คนพอนะลูก
ทีนี้ที่เข้ามาตักตวงบุญกันในวัดตำหรุนี้ วันนี้ถือเป็นวันที่ 5 แล้วนะครับท่านที่ตั้งใจมาร่วมบุญกันในวัดตำหรุของเรานี้ เป็นเนื้อนาบุญอันศักดิ์สิทธิ์ของเราในจุดนี้ วัดนี้ตั้งมาเก่าแก่นานนานทีแล้วครับ ตั้งมานานแล้วความเจริญนี้ก็เกิดขึ้นในสมัยพระอาจารย์สามครับท่านบูรณะในปีก่อนวัดตำหรุจะรออีกครับอนุโมทนาบุญครับคุณแจ้งประสงค์นะครับ ที่อยู่คอยบัญชาการเป็นวันที่มาร่วมกันสืบสานประเพณีไทยของเราในวันนี้อนุโมทนาบุญอย่างสูงนะครับ
ครับก็ช่วงนี้ รายงานมาแล้วว่าอาจารย์แดงรายงานแล้วว่าติดต่อเบื้องบนสื่อสารถึงเทวาทั้งหลายนะครับ
นี้นะครับช่วงนี้พี่น้องประชาชนก็ มาส่งน้ำพระที่เครื่องเคียงนะครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ นะพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้ผมอาจารย์แดงมัคคทายกวัดตำหรุแต่ที่ได้ยินเสียงนี้ก็เป็นเสียงนะของวัดตำหรุนะแต่ทำบุญกันมา5 วันแล้วแต่ก่อนดีไซน์วันนี้ก็เป็นวันที่17วันสุดท้ายแต่วัดตำหรุก็จัดที่มีการส่งน้ำพระนะครับเวลาประมาณ 16:30 น.
อาจจะมีการสรงน้ำพระทุกปีแล้วก็จะมีนะให้พี่น้องประชาชนได้นำเอาอัฐินะหรือกระดูกของญาติโยมมาบำเพ็ญกุศลนะวัดตำหรุทำเป็นประเพณีทุกปีนะปีหน้านะทางวัดหลวงก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมสรงน้ำแล้วก็มาทำบุญบำเพ็ญกุศลของวัดตำหรุ นะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย